บทที่ 681 หลังจากกินบาร์บีคิวชิ้นหนึ่งแล้ว เย่หลิงก็เช็ดปากของเขา และโยนกำไลทั้ง 11 อันให้พวกเขา แล้วนักเรียนที่ตอบสนองต่อเสียงนั้นจับสายรัดข้อมือที่ถูกโยนทิ้งไปได้ สิ่งที่โยนใส่เราในเวลานี้เรายังต้องจับเองอีกเหรอ มันสายไปแล้ว ไม่มีเวลาแล้ว ครอบครัวของคุณ ชายคนนี้กำลังจะบ่นเกี่ยวกับเย่หลิง แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบ เขาก็ตัวแข็งทื่อ พวกเขาเช็ดตาราวกับว่าเขาเห็นบางสิ่งที่เหลือเชื่อ เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าฉากนี้ไม่ใช่ของปลอม แต่เป็นของจริงที่อยู่ตรงหน้าเขา นี่ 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 ฉันจะเช็ดมัน เขาพูดติดอ่างอยู่ครู่หนึ่ง และพูดไม่ชัดเจน นี่มันอะไร เห็นอะไร เห็นผี หรือเปล่า ถูกต้อง หากคุณมีอะไรจะพูด ก็พูดแบบนี้ไปเรื่อยๆ บอกฉันสิ คุณเห็นอะไรกันแน่พวกเขาทั้งหมดแขวนไทยเป็นศูนย์ หรือเปล่า คนอื่นๆแสดงความไม่พอใจกับการกระทำของนักเรียนคนนี้ ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดใจร้อน และใจร้อนมากๆ และพวกเขาก็ไม่มีเวลาไปสนใจอีกฝ่าย อำเภอ จับหมด เต็มแล้ว หลังจากสงบสติอารมณ์ลงเล็กน้อย นักเรียนที่ถือสร้อยข้อมือก็พูด เขาเองก็รู้สึกเหลือเชื่อเล็กน้อย ทำไมมันถึงเต็มจริงๆ นี่มันผิดเพี้ยนเกินไปแล้ว นี่เป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้จริง หรือคุณต้องรู้ว่ารวมทั้งทุกคนที่นี่รวมทั้งเย่หลิงด้วย มีทั้งหมด 12 คน ซึ่งก็หมายถึงกำไลยึด 12 อันด้วย กำไล 11 เส้นในมือของเขาเต็มไปหมด และกำไลในมือของเย่หลิงก็ต้องเกือบจะเหมือนกัน กล่าวอีกในหนึ่ง มีสัตว์ประหลาดนับพันตัว โอ้พระเจ้า จำนวนเงินทำให้เขาตะลึง คุณต้องรู้ว่านี่คือสัตว์ประหลาดพันตัว ไม่ใช่มดพันตัว และใช้เวลาเพียง 6 ชั่วโมงเท่านั้น จะทำได้จริง หรือคุณพูดอะไร ให้ตายเถอะ ล้อเล่นกับฉันเหรอ อิ่มจริงเหรอ แสดงให้ฉันดูสิ ฉันไม่เชื่อ แล้วเราไม่กังวลแล้วเหรอ นักเรียนทุกคนไปเอาสร้อยข้อมือจับสัตว์ประหลาดมาทีละอันหลังจากยืนยันซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าเต็มแล้วพวกเขาก็ตกตะลึง และพูดไม่ออก พวกเขาคิดว่าในกำไลมีสักโหล หรือ 2-3 ตัวก็เพียงพอแล้ว แต่ที่น่าประหลาดใจคือกำไลเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด มีสัตว์ประหลาดนับพันตัว และแม้ว่าพวกมันจะถูกฆ่าพวกมันก็ทำไม่ได้ ดวงตาของทุกคนเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และพวกเขาทั้งหมดมองไปที่เย่หลิงที่กำลังกินบาร์บีคิวอยู่ ทำไมช่องว่างระหว่างผู้คนถึงใหญ่มาก พวกเขาเพิ่งไปพบว่าเย่หลิงอายุน้อยกว่าพวกเขาด้วยซ้ำ และกำลังโดดเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 อาจกล่าวได้ว่าปัจจุบันเขาเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่อายุน้อยที่สุดในสหพันธ์ ไม่มีผู้ใดเทียบได้ ในที่สุดฉันก็เข้าใจว่าทำไมเขาถึงสามารถข้ามชั้นเรียนปีได้ และเขาข้ามชั้นเรียนได้ 3 ระดับในเพียงครั้งเดียว ฮ่าฮ่า คุณกำลังพูดเหมือนไม่มีใครรู้ ไอ้สารเลว ช่องว่างนี้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังฝัน ตบฉันดูสิ ตะลึง ให้ตายเถอะ คุณตบฉันจริงๆ คุณไม่ได้หมายความว่าคุณตบฉันเหรอ คุณขอคำเองแล้วยังตำหนิฉันอยู่เหรอ พวกเขาทั้งหมดมึนงงเล็กน้อย และพวกเขาก็รู้สึกเหมือนกำลังฝันอยู่ตลอดเวลา อย่างไรก็ตาม ข้อเท็จจริงบอกพวกเขาว่านี่คือสถานการณ์จริงไม่ใช่ความฝัน สิ่งสำคัญคือพวกเขายังไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดที่ถูกจับในกำไลนั้นไม่ใช่ระดับที่1เท่านั้น แต่ยังรวมถึงระดับ1ขั้นที่7ด้วย คุณภาพนี้เกินกว่านักเรียนคนอื่นๆที่ไปจับสัตว์ประหลาดลำดับที่1มาก ตอนนี้ยกเว้นเย่หลิง ไม่มีใครคิดจะกินต่อ พวกเขาเหนื่อยกันหมด หลังจากทานอาหารมื้ออร่อยแล้ว เย่หลิงก็ตบตัวเองที่หลังท้องของเขา โอเค โอเค ขอบคุณสำหรับการต้อนรับ แค่จัดของพวกนี้แล้วฉันจะกลับไปก่อน ทันทีที่คำพูดจบลง เย่หลิงก็เหลือเพียงร่างที่ถอยกลับเท่านั้น นักเรียนที่กลับมามีสติเมื่อมองดูบาร์บีคิวที่เหลืออยู่ไม่กี่อัน และพวกเขาทั้งหมดก็ตกตะลึง เดิมทีพวกเขาทำบาร์บีคิวประเภทนี้ไว้ใช้เอง แต่พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะกินหมดแล้วเกือบทั้งหมด นักเรียนคนหนึ่งถอนหายใจเล็กน้อย และไม่ได้หยุดเย่หลิง อนิจจาจัดการมันเลย ใครทำให้เราด้อยกว่าทักษะ และเขาช่วยเรามาก เลี้ยงอาหารให้เขาก็ได้ คนอื่นๆพยักหน้าเงียบๆเพราะสิ่งที่นักเรียนคนนี้พูดเป็นความจริง ท้ายที่สุดแล้ว มีสัตว์ประหลาดอยู่ในสร้อยข้อมือ แล้วพวกเขาจะไม่พอใจอะไรอีกล่ะ ทั้งหมดมีความพึงพอใจ หลังจากทำความสะอาดสถานที่อย่างรวดเร็ว นักเรียนเหล่านี้ก็จากไปในที่สุด บทที่ 682 ในเวลานี้ ในสถานที่ประเมิน หลังจากผ่านไปหลายชั่วโมง นักเรียนส่วนใหญ่ก็อยู่คนเดียวแล้ว นี่เป็นการประเมินการรับเข้าเรียนที่สำคัญมาก เมื่อพิจารณาจากคุณธรรม และอันดับแล้ว แทบไม่มีความสัมพันธ์ที่ให้ความร่วมมือเลย ทุกคนจะแข่งขันกันเอง และพวกเขาก็จะต้องได้รับอันดับที่สูงขึ้น ดังนั้นความร่วมมือที่นี่แทบจะไม่มีเลย แต่แน่นอนว่ามันไม่ได้สมบูรณ์แบบ นักเรียนบางคนถึงกับโจมตีนักเรียนคนอื่นเพื่อแย่งชิงสัตว์ระดับสูง นี่เป็นเรื่องปกติ ยิ่งกว่านั้นไม่มีกฎเกณฑ์ใดที่ห้ามการโจมตีนักเรียนคนอื่นๆ ซึ่งยังอยู่ในช่วงที่อนุญาตด้วย ในระหว่างการประเมินนี้ คุณไม่เพียงแต่ต้องระวังสัตว์ประหลาดเท่านั้น แต่คุณยังต้องระวังคนอื่นด้วย เป็นไปได้ว่าหากคุณไม่ระวัง คุณจะถูกผู้อื่นโจมตี และขโมยเป้าหมายที่ควรเป็นของคุณ นักเรียนที่ตอนนี้อยู่ในอันดับที่1หลังจากการทำงานหนักไม่กี่ชั่วโมงก็เติบโตขึ้นเป็นมากกว่า 200 คะแนน มีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเขากับนักเรียนหมายเลขหนึ่ง เรียกได้ว่าไล่กัน และอันดับก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาซึ่งดุเดือดมาก นักเรียนที่โดนจับกลับมาหมดแล้วเหรอ เจ้าเมืองลีเคอร์เหลือบมองผู้ดูแลที่อยู่ข้างๆแล้วถาม เมื่อได้ยินคำถามของหลีเคอร์ผู้ดูแลก็ตอบกลับอย่างรวดเร็ว ท่านเจ้าเมือง ยังมีนักเรียนมากกว่า10คนที่ยังไม่กลับมา นักเรียนคนอื่นๆได้กลับมาแล้ว เมื่อได้ยินสิ่งที่ผู้ดูแลพูดหลีเคอร์ก็ไม่พอใจเล็กน้อยโดยธรรมชาติ เหตุใดนักเรียนเหล่านี้จึงมาช้ากว่าคนอื่นๆ คนอื่นๆจับมอนสเตอร์ได้แล้ว และกลับมา แม้ว่าจำนวนจะไม่มาก แต่อย่างน้อยพวกเขาก็ทำภารกิจสำเร็จแล้ว นักเรียนเหล่านี้ยังไม่กลับมา พวกเขาคงไปที่ไหนสักแห่งเพื่อเพลิดเพลินไปกับภูเขา และแม่น้ำ หากพวกเขาไม่ได้จับมอนสเตอร์ใดๆฉันจะดุพวกเขาอย่างแน่นอน ในเวลานี้ เย่หลิง และนักเรียนคนอื่นๆได้กลับไปที่ฝ่ายประเมินแล้ว และมอบกำไลยึดในมือให้กับผู้ดูแล เมื่อพวกเขาเห็นกำไลจับสัตว์ประหลาดในมือของเขา โดยเฉพาะจำนวนตัวเลขที่พวกเขาจับได้ ผู้ดูแลก็ตกตะลึงเช่นเดียวกับนักเรียนคนก่อนๆฉันไม่เคยคาดหวังว่านักเรียนบางคนจะสามารถจับสัตว์ประหลาดจนเต็มที่อยู่ในกำไลจับสัตว์ประหลาดได้ คุณต้องรู้ว่านี่เป็นงานที่ไม่ได้รับค่าตอบแทน และนักเรียนหลายคนไม่เต็มใจที่จะทำมัน โดยทั่วไป ถ้าคุณจับได้เป็นสิบสิบอัน ก็เพียงพอแล้ว ไม่มีนักเรียนคนไหนอยากจะจับมากกว่า10ตัว การทำมากนั้นไร้ค่า และเป็นการเสียเวลา แต่ผู้ดูแลไม่เคยคาดหวังว่ากลุ่มนักเรียนของเย่หลิงจะเต็มสร้อยข้อมือทุกเส้นจริงๆ โอเค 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 ฉันจะมอบมันให้กับเจ้าเมืองทันที หลังจากพูดอย่างนั้น ผู้ดูแลก็รีบวิ่งไปยังที่ตั้งของเจ้าเมือง ระหว่างวิ่งก็สะดุดล้มแทบล้มลงกับพื้น แต่โชคดีในฐานะคนรับใช้ ฉันมีทักษะบางอย่างอยู่แล้ว ดังนั้นฉันจะไม่ประสบปัญหา เมื่อหลีเคอไม่พอใจอย่างมาก พนักงานที่ถือสร้อยข้อมือก็วิ่งเข้ามา เมือง ท่านเจ้าเมือง ลูกศิษย์ชุดสุดท้ายก็กลับมา ลูกศิษย์ทั้ง10คนกลับมาแล้ว ไม่มีหายไปแม้แต่คนเดียว นี่คือสร้อยข้อมือที่พวกเขาส่งมา ทุกคน ทุกคน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ พนักงานไม่รู้จะอธิบายยังไงจริงๆ เขาคิดว่าตัวเลขด้านบนเป็นตัวเลขปลอมด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเราทราบตัวเลขข้างต้น จึงไม่มีทางปลอมแปลงได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ก่อนที่เขาจะพูดจบ เขาก็ถูกขัดจังหวะโดยผู้ครองเมือง ลีเค ฮึม ฉันกลับมาช้ามาก ฉันไม่รู้ว่าไปเล่นที่ไหน ฉันกลัวว่ากำไลพวกนี้มีมอนสเตอร์ไม่มาก นักเรียนพวกนี้แค่เสียเวลาไปเปล่าๆ ดีกว่าสำหรับฉันที่จะส่งทีม จับสัตว์ประหลาดซึ่งสามารถประหยัดเวลาได้มาก เจ้าเมืองหลีเคระบายความไม่พอใจของเขา อย่างไรก็ตาม หลีเคอไม่ได้สังเกตเลย และสีหน้าของผู้ดูแลก็เริ่มแปลกมาก จากนั้นฉันก็ได้ยินเจ้าหน้าที่พูดอย่างรวดเร็ว เจ้าเมือง คุณคิดผิดแล้ว พวกเขาจับสัตว์ประหลาดได้จริงๆ กำไลจับสัตว์ประหลาดมันเต็มไปหมด กำไลแต่ละเส้นมีมอนสเตอร์นับร้อยตัว หลีเคอไม่สนใจ มีมอนสเตอร์เพียง100ตัวเท่านั้น ไม่มีอะไรใหญ่โต เดิมทีเขาอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ทันใดนั้นเขาก็ตอบสนอง ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เต็มไปด้วยความไม่เชื่อในขณะที่เขามองไปที่ผู้ดูแล และถามเสียงดัง คุณพูดอะไร เต็มแล้วสร้อยข้อมือจับมอนสเตอร์ได้100ตัวเต็มแล้ว คุณแน่ใจเหรอว่าไม่ได้โกหกฉัน ฉันไม่ชอบให้ใครมาโกหกฉัน ไม่งั้นคุณจะรู้ผลที่ตามมา เมื่อได้ยินเช่นนี้ ผู้ดูแลก็หัวเราะอย่างขมขื่น เขาจะกล้าหลอกลวงเจ้าเมืองได้อย่างไรเว้นแต่คุณไม่อยากออกไปเที่ยวที่นี่จริงๆ ท่านเจ้าเมือง ข้าจะกล้าหลอกลวงท่านได้อย่างไร เจ้าก็เห็นเองว่ากำไลทุกเส้นเต็มไปหมดแล้ว ข้อเท็จจริงดังกว่าคำพูด และพนักงานก็ยื่นสร้อยข้อมือในมือให้ หลี่เคอหยิบสร้อยข้อมือมาตรวจดูทีละอัน ฉันมองดูแต่ละคนอย่างระมัดระวัง เพราะกลัวว่าจะพลาดอะไรบางอย่างไป อย่างไรก็ตาม หลังจากการสังเกตอย่างถี่ถ้วนของหลีเคอเขาพบว่าผู้ดูแลไม่ได้โกหก และมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดสร้อยข้อมือแต่ละเส้นบรรจุมอนสเตอร์เต็ม100ตัว นักเรียนเหล่านี้ต้องการทำอะไร หลีเคอรู้สึกชาไปทั้งตัว เมื่อเลือกหัวของเขา เขาไม่รู้จะใช้คำใดมาอธิบายในเวลานี้จริงๆ นี่ พวกเขาทำได้ดีมาก ใช่ ดีมาก แค่นั้นแหละ ฉันไม่รู้จะพูดอะไรกับหลีเคอจริงๆ ดังนั้นฉันรู้สึกเสียใจเล็กน้อยเมื่อพูดแบบนี้ เดิมทีฉันคิดจะดูนักเรียนพวกนั้นที่กลับมาช้ามาก แต่ไม่คิดว่าผลลัพธ์ของอีกฝ่ายจะน่าประทับใจขนาดนี้ บทที่ 683 เดิมทีฉันคิดว่าฉันจะดุกลุ่มนักเรียนของเย่หลิง แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าพวกเขาจะทำได้ดีขนาดนี้จริงๆ คุณต้องรู้ว่ามีกำไลทั้งหมด 12 เส้นที่นี่ และกำไลแต่ละเส้นเต็ม ซึ่งหมายความว่ามีมอนสเตอร์ทั้งหมด 1,200 ตัว ยกเว้นทีมของเย่หลิง ไม่มีทีมอื่นที่สามารถจับมอนสเตอร์ได้มากเท่ากับที่พวกเขาทำได้ สิ่งที่เขาพูดก่อนหน้านี้เหมือนกับการตบหน้า และหลี่เคอรู้สึกว่าใบหน้าของเขาร้อนเล็กน้อย เขาจ้องมองเจ้าหน้าที่ที่เพิ่งมารายงานอย่างแรง หากเขารายงานได้เร็วกว่านี้ เขาคงไม่ได้พูดอะไรที่เขาเพิ่งพูดไป ดังนั้นหลี่เคอจึงไม่มีความสุขมาก และโดยธรรมชาติแล้วต้องการหาใครสักคนที่จะระบายด้วย ไปให้พ้นนำสัตว์ประหลาดเหล่านี้ทั้งหมดไปยังสถานที่ประเมิน อย่าทำให้ฉันอารมณ์เสียมันน่ารำคาญสำหรับฉันที่ได้พบคุณตอนนี้ ชายผู้โศกเศร้าดุ และโยนกำไล12 เส้นในมือให้คนรับใช้ ตอนนี้เขาไม่มีความสุขเลยที่พูดออกไปเหมือนตด แปลกที่ใจเขาสบายใจได้ คนรับใช้รีบจับสร้อยข้อมืออย่างรวดเร็ว และมีรอยยิ้มเบี้ยวปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา เขาไม่รู้ว่าเจ้าเมืองมาที่นี่เพื่อทำให้เขาโกรธ เขาถอนหายใจอย่างเงียบๆในใจ และพนักงานก็ไม่กล้าพูดอะไรอีก ไม่มีทางอื่น ชีวิตยากลำบากมาก เขาเป็นคนรับใช้ และอีกฝ่ายคือเจ้าเมือง ดังนั้นเขาจึงทำได้แค่อดทนเงียบๆเท่านั้น ท่านเจ้าเมือง ขอตัวออกไปก่อน ไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไป เกรงว่าเจ้าเมืองจะยิงใส่เขาต่อไป คนรับใช้รีบจากไป ทำไมต้องอยู่ที่นี่ เราควรสนทนากันต่อไหม ผู้ดูแลออกจากที่นี่ทันที และไปจัดการปล่อยสัตว์ประหลาด ผู้ดูแลอีกคนมองผู้ดูแลที่จากไปด้วยความสิ้นหวัง เขาอยากจะหัวเราะแต่ไม่กล้าหัวเราะ คุณต้องรู้ว่าเจ้าเมืองยังคงอยู่ที่นี่ และถ้าคุณกล้าที่จะหัวเราะอย่างไร้เหตุผลต่อหน้าเขา แสดงว่าคุณกำลังแสวงหาความตายจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้น มุมปากของผู้ดูแลก็ยังคงยกขึ้นอย่างบ้าคลั่ง และเห็นได้ชัดว่าเขาอยากจะหัวเราะจริงๆ เมื่อสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง หลี่เกอก็เหลือบมองเล็กน้อย และสายตาที่เย็นชานั้นทำให้ผู้ดูแลปิดปากของเขาทันที เจ้าเมืองได้ค้นพบตัวเองแล้วถ้าปรับตัวไม่ดีก็กลัวโดนดุ หลังจากที่อยู่กับเจ้าเมืองมาหลายปีแล้ว แน่นอนว่าฉันรู้ดีว่าเจ้าเมืองนั้นมีนิสัยแบบไหน และในที่สุดเย่หลิงก็กลับไปยังที่ที่หงซิ่วอยู่ เมื่อเห็นเย่หลิงนั่งอยู่บนที่นั่ง หงซิ่วก็ถามอย่างสงสัย เย่หลิง ทำไมคุณหายไปนานขนาดนี้ ทีมอื่นๆกลับมาแล้ว พวกเขาอาจประสบปัญหาบางอย่าง เธอยังสับสนมากว่าเกิดอะไรขึ้น และทำไมทีมของเย่หลิงจึงกลับมาช้ามาก ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เราจะประสบปัญหามากเกินไป ท้ายที่สุดมีตัวแทนสถาบันมากมาย และแม้แต่เจ้าเมืองก็มารวมตัวกันที่นี่ แม้ว่าบางคนอยากจะมีปัญญา พวกเขาก็ต้องพิจารณาว่าความแข็งแกร่งของตนเองนั้นเพียงพอ หรือไม่ เมื่อได้ยินเช่นนี้ เย่หลิงก็ส่ายหัวเล็กน้อย ไม่ เพียงแต่ว่าเราจับมอนสเตอร์ได้จำนวนมาก ดังนั้นมันจึงล่าช้าไประยะหนึ่งสำหรับการลอบสังหารครั้งก่อนโดยแม่บ้านลาวเฉิน เย่หลิงไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลย ไม่จำเป็นอีกต่อไป สถานการณ์ได้รับการแก้ไขแล้ว ไม่มีอะไรต้องพูดถึง มีสถานการณ์ต่างๆที่คุณต้องแก้ไขด้วยตัวเอง และคุณไม่สามารถพึ่งพาสถาบันการศึกษาสำหรับทุกสิ่งได้ หลังจากได้ยินคำอธิบายของชองเย่หลิง หงซิ่วก็ไม่สงสัยเลยว่าเขาอยู่ที่นั่น ตราบใดที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หากคุณมีข้อกังวลใดๆคุณต้องบอกฉัน เราเป็นหนึ่งในสี่วิทยาลัยหลัก และเราต้องไม่ถูกรังแกข้างนอก ฟังดูยากมาก แต่มันเป็นเรื่องจริง ในฐานะหนึ่งในสี่สถาบันการศึกษาหลักซูซาคุอะคาเดมี่จึงมีคุณสมบัติที่จะพูดเรื่องดังกล่าว ความกังวลนั้นเกินคำบรรยาย และกระแสน้ำอุ่นก็ไหลผ่านหัวใจของเย่หลิง จากการรับสมัครเขาเมื่อก่อนถึงตอนนี้อาจกล่าวได้ว่าหงเซี่ยวพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อช่วยเขาแล้ว เย่หลิงรู้สึกโชคดีมากที่มีอาจารย์เช่นนี้ หลังจากนั้นหงซิ่วก็อยากรู้อยากเห็นเล็กน้อย เนื่องจากเย่หลิงและคนอื่นๆกลับมาช้ามาก พวกเขาจับคนได้เยอะจริง หรือยังไงก็ตาม เย่หลิง คุณจับสัตว์ประหลาดที่นี่ได้กี่ตัวแล้ว ในเมื่อคุณกลับมาช้ามาก ก็น่าจะเยอะมาก เรื่องนี้พูดมากไม่ได้จริงๆ ก็ต้องบอกว่าเยอะกว่าทีมอื่นมาก และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสัตว์ประหลาดเหล่านี้ถูกจับได้โดยเย่หลิงเพียงคนเดียวเท่านั้น ไม่ใช่คนอื่นๆ ไม่มาก แค่พันกว่าๆเท่านั้น เย่หลิงพูดอย่างสบายๆโดยไม่ได้เอ่ยถึงว่าเขาจับสัตว์ประหลาดเหล่านี้ได้ด้วยตัวเอง โอ้ พัน อะไรนะ กี่ล่ะ เกินพันเหรอ แม้แต่หงซิ่วก็พบว่ามันไม่น่าเชื่อเลยสักนิด คนดี คนอื่นสามารถจับได้มากที่สุดมากกว่า10และทีมสามารถจับได้มากที่สุดเพียงไม่กี่ร้อยเท่านั้น แต่จริงๆ แล้วทีมของเย่หลิงมีมากกว่า 1,000 คนในคราวเดียว เธออยากทำอะไรล่ะ นี่เป็นการเสี่ยงชีวิตของคุณเพื่อจับสัตว์ประหลาด หรือไม่